ค่ะวันนี้ค่ะก็จะเดินทางนะคะไปพบกับคุณลูกค้านะคะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับปวดเข่ากระดูกทับเส้นนะคะ ตอนนี้ค่ะวันนี้เราออกต่างจังหวัดเลยค่ะ วิ่งไปที่เส้นไปนครปฐมนะคะ วันนี้ก็ฝนตกนะคะ ท่ามกลางสายฝนเราก็จะเดินทางไปพบกับคุณลูกค้านะคะ ที่ได้มีอาการนะคะ ปวดเข่าเป็นกระดูกทับเส้นแล้วทานแล้วดีขึ้นนะคะ ค่ะเข้ามาแล้วนะคะค่ะอุ้ยเจอคุณลูกค้าแล้วรอเราอยู่นะคะเลี้ยวขวาตามลูกค้าไปเลยค่ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ลูกค้ามารับเราที่ปากซอยเลยนะคะ ตามไปเลยค่ะ คุณลูกค้ามารับเรา ขับมอเตอร์ไซค์มารับเราด้วยนะคะ น่ารักมากเลย พาเราไปที่บ้านนะคะโอ้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ชนบทนะคะ ไปเลยค่ะ ตามคุณลูกค้าไปเลยค่ะ ลูกค้าน่ารักมากนะคะ ตามไปเลยค่ะ บ้านคุณลูกค้าอยู่ขวามือนี่เองนะคะ เป็นร้านขายของชำนะคะ ถึงแล้วจอดตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปพูดคุยด้วยกันเลย ตัวจริงเสียงจริงกันเลยนะคะ ค่ะ ถึงแล้วนะคะ ตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยด้วยกันเลยนะคะ พบตัวจริงเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะ พูดคุยด้วยสักครู่นะคะ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับคุณลูกค้าค่ะ ที่มีปัญหาในเรื่องของการปวดเข่าปวดสะโพกกล้ามเนื้อนะคะร้าวลงขาค่ะ เดี๋ยวเราจะพูดคุยกับคุณพี่ท่านนี้ด้วยกันเลยนะคะ ค่ะ ตัวจริงเสียงจริงนั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตเรียกคุณป้านะคะค่ะ
ค่ะเรียกคุณป้า
เดี๋ยวให้คุณป้าแนะนำชื่อและอายุนะคะ
จ้ะ
ค่ะ
ชื่อเสงี่ยม
ค่ะคุณป้าเสงี่ยมจันทอง
จันทองจ้ะ
อายุเท่าไหร่คะ
หกสิบ หกสิบ หกสิบหกค่ะ
ค่ะ ก่อนหน้านี้ค่ะ คุณป้ามีอาการปวดตรงจุดไหนบ้างคะ
ปวดสะโพกแล้วร้าวลงขา
อืม หัวเข่าปวดไหมคะ
ปวดค่ะ
ปวดนะคะ
ค่ะ
ตอนที่ปวดเนี่ยมีอาการยังไงบ้างคะ
โอ้ ปวดบางทีปวดมากทำอะไรไม่ถูก เลย <laughs> นอนก็ไม่หลับมันปวดกลางคืน
<laughs>
กลางวันก็พออยู่ได้เดินขายของ
อืม อืม ค่ะ ปวดมานานหรือยังคะ
นานแล้วตั้งสามปีได้แล้ว
ค่ะปวดแล้วก็ก่อนหน้านี้ดูแลสุขภาพยังไงระหว่างที่ปวดค่ะ
ค่ะ ก็หาหมอ
ค่ะ
ไปโรงพยาบาลมั่งไปคลินิกมั่ง
ค่ะ
แบบนั้นน่ะ
แล้วดีขึ้นไหมคะ
มันก็ดีชั่วพักหนึ่งแล้วก็มันก็ปวดอีก
ค่ะ อาการปวดก็
อืม
ก็ไม่หายไปนะคะ
ไม่หาย
ค่ะ
เลยมาดูไอ้
จ้ะ
โทรศัพท์
ค่ะ
ดูทุกช่องเลย <laughs> พอ เออ
ค่ะ
สุมุกอะ
อื
แล้วก็เลยสั่งยามากิน
ม
เอ่อรู้สึกว่าค่อยชั่วหน่อย
ค่ะ ได้ได้มาได้มาเจอกับผลิตภัณฑ์นะคะดีบูน
จ้ะ เออ ดีบูนค่ะ
ค่ะ แล้วเป็นไงบ้างคะ ดูดูแล้วก็มั่นใจไหมคะ แล้วก็แบบ เอ้ย จะลองเอามาทานใช่ไหมคะ
มั่นใจค่ะ จ้ะ มั่นใจ
ค่ะ แล้วคุณป้าเป็นไงบ้างสั่งมา
สั่งมาก็กินดี กินแล้วก็ตื่นมาก็ตัวเบา ๆ แบบนั้นน่ะ
ค่ะ คุณป้าได้ลองทานไปหนึ่งกล่องแรกนะคะ
อืม จ้ะ
เป็นยังไงบ้าง ลองทานไปหนึ่งกล่องแรกแล้ว
ก็ดีขึ้นค่ะ
ค่ะ จากที่เคยปวดแบบระดับไหนคะ ปวดเยอะร้าวลงขา
ปวดเยอะนอนไม่หลับเลยร้าวลงขา
อื
แล้วก็ชาฝ่าเท้าด้วยแบบนั้นน่ะเริ่มจ้ะ
ม มีอาการชา
เลย
ค่ะ
รู้สึกว่าค่อยยังชั่ว
ในหนึ่งกล่องแรกเลยนะคะ
จ้ะ
ค่ะ ตื่นขึ้นมาเป็นยังไงบ้างคะ ทานไปแล้ว
ดีขึ้น
<laughs> ดีขึ้นเลยนะคะเดิน
<laughs> ดีขึ้น
เดินคล่องไหมคะ
คล่อง
เดินคล่องขึ้นนะคะ
อา
ค่ะ ก็ได้ลองทานไปนะคะเพียงหนึ่งกล่องแรกเท่านั้นนะคะ
จ้ะ
ตรงนี้
จ้ะ
นะคะ ก็แล้วเป็นไงบ้างคะ แล้วก่อน
แล้วก็สั่งมาอีกค่ะ สั่งยังเม็ดมา
ค่ะ อื
ก็ลูกสาวสั่งให้
ม
บอกว่าเอายังเม็ดก็ได้
ค่ะ
นะ
แบบยังเม็ดมาทานด้วยนะคะ
จ้ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ คุณป้าก็ได้ลองนะคะ ทานดีบูนไปแล้วนะคะ มีความมั่นใจเนาะ คุณป้าเนาะ
มั่นใจค่ะ
ค่ะ ว่าทานแล้วดีขึ้นนะคะรู้สึกมีผลข้างเคียงไหมคะ
ดีขึ้น จ้ะ
ตอนที่ทาน
ไม่มีอะไรเลย
ค่ะ ไม่มีอะไรเลย
ดี สบายดี
<laughs> ค่ะ
<laughs>
เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณป้าก็ได้บอกกับเรานะคะ ว่าทานในหนึ่งกล่องแรกดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชงทานนะคะ ให้คุณป้าทานกันตรงนี้เลยนะคะ ดีบูนผงสูตรเข้มข้นของเรานะคะ ค่ะนะคะ อีกสักครู่นะคะ เดี๋ยวชงให้คุณป้าทาน ดีบูนของเรานะคะ ในหนึ่งกล่องนะคะ ของแท้เลยมีห้าซองนะคะ ค่ะ คุณป้าเดี๋ยวหนูแกะให้ทานเลยนะคะในหนึ่งกล่องนะคะ มีห้าซองค่ะนะคะ วันนี้นะคะ เราใช้น้ำนะคะ ครึ่งแก้วนะคะ เป็นสูตรเข้มข้นชนิดผงค่ะ ขออนุญาตเทให้ดูเลยนะคะ ใช้น้ำธรรมดานะคะ ไม่ต้องน้ำอุ่นนะคะ น้ำธรรมดาหรือน้ำเย็นนะคะ แล้วก็คนค่ะนะคะ คนให้ละลายเลยนะคะ ละลายง่ายมากค่ะ แล้วก็รสชาติทานง่ายมากนะคะ
ทานง่ายค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวให้คุณป้าทานนะคะ คุณป้าทานเลยค่ะ ค่ะ
ทานง่ายมาก
ทาน ทานง่ายไหมคะ
ทานง่ายค่ะ
<laughs> ทานแล้วเรียบร้อยนะคะ
<chuckles>
คุณป้าบอกว่าทานง่ายนะคะ
ทานง่ายค่ะ
ค่ะ หลังจากที่ทานแล้วคุณป้าเป็นยังไงคะ อยากจะทาน ต่อเนื่อง
ทานต่อเนื่องค่ะอ่า
ค่ะ ทานต่อเนื่องเลยนะคะมั่นใจนะคะว่า
ค่ะ มั่นใจ
ปลอดภัย
ปลอดภัยค่ะ
ค่ะ แล้วให้คุณป้าบอกความประทับใจนิดนึงค่ะว่าทานดีบูนแล้วดีขึ้นยังไงอะค่ะ แล้วก็ทุกท่านที่ดูอยู่ค่ะ
อ๋อ ทานดีบูนดีขึ้นค่ะ
ค่ะ ประทับใจ
ประทับใจค่ะ
ค่ะ ค่ะ ทุกท่านนะคะ ได้ยินจากปากคุณป้าแล้วค่ะว่าทานดีบูนแล้วดีขึ้นนะคะ มีความมั่นใจประทับใจว่าทานแล้วปลอดภัยค่ะ ทุกท่านที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ มีอาการปวดเข่านะคะ สะโพกนะคะ ร้าวลงขาหรือเป็นกระดูกทับเส้นค่ะ มีอาการชาปลายประสาทนะคะ สามารถสั่งทานดีบูนที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ